กางเกงในแล้วนะก็ไม่รู้เหมือนกัน ที่มันลึกมากอะ ลึกไปไหนวะ กำขึ้นไม่ได้ เออนี่แหละ แบง บายบาย เชิฟ ใกล้ละน่าจะใกล้ละ อีกนิดโอ้โหขอโทษ โอ้ยเฮีย ขอโทษ เชี่ยเอ้ย กูพลาดนะครับ ไปตัดพื้นโอ้โหพื้นแหว่งง่ายเกินไปแล้วนะครับ ไปเลยครับสู่ความเวิ้งว้างกันต่อไป ชอบตรงนี้มากเลย <laughs> ที่หน้าแม่งเหยินมากเลย มานี่เออ แบง แบง เออ อุ้ย Come on Okay yeah ถึงว่าวะ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เราควรจะคำนึงถึงชีวิตและทรัพย์สินนะ เราควรจะคำนึงด้วยว่ามันโดดไม่ได้นะครับ ไปดิวะเออหล่นลงไปเลย กูต้องการแค่ข้าม เออนั่นแหละ ชีวิตเป็นของเรานะครับ ตอนนี้ชีวิตกูนี่งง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  ก็นะข้างล่าง โอเค โอเค โอเคโอเคโอเค โอเคเย้ ฮ่าฮ่า come on โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ทับตายนะครับอย่าโลภเลยครับ ไอ้ตรงไอเทมที่มันไม่ต้องเก็บนี่ไม่ต้องเก็บก็ได้เนี่ยไม่ต้องโลภแต่ว่ารู้สึกว่าอาจจะต้องขึ้นข้างบน นะครับก็ต้องโลภหน่อย การลากหินลงมา ลาก ลาก ล่วง ไม่ใช่ลากแล้วล่วง กำแล้วกู กรรมของกูนะครับ เอาเถอะ มันต้องสร้างทางขึ้นไง แต่ถ้าเราลากหินให้มันร่วงเนี่ยมันก็สร้างทางขึ้นไม่ได้นะครับ อย่างนี้ ตั้งให้ดี โหดอย่างนี้เลย แข็งไป กูดบายท่อนบน อุ้ย อย่าเพิ่ง มันนี่เหี้ย โอ้ย เฮ้ยจะหนืดไปไหนวะ หนืดไป โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ เชี่ย โอ้ย มานี่ มานี่ เฮ้ยมานี่ก่อน อย่าไปหมดอย่าไปหมดอย่าไปหมดเข้าใจไหม เฮ้ยอย่างนี้ดิวะ โอ้ยลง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  โอเคโอเค โอเค yeah come on baby ไกลแล้วเว้ย โอ้ย โอ้ย ถึงกับเซ็งอ้าวอยู่ข้างบนเลยเหรอ ไม่เซ็งละ ยังไงเนี่ยให้กูไปไหนเนี่ย กูเห็นละ ไรประโยชน์ เอ้ยชึดชึดชึดโอ้โห โดดอย่างนี้ เต็ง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  ค่อยๆโดดลงไปเรื่อยๆนะเราก็จะสู่จุดข้างล่างนะครับซึ่ง ก็อาจจะรอดได้นั่นไง อ้าวหายอีกแล้ว กะโอ้โห โอ้ my god ยังไงวะเนี่ย เชี่ยขึ้นไม่ได้ด้วยอ้าวจังไรแล้วไง อ๋อรู้แล้ว ขึ้นมากางเกงในกางเกงในกางเกงในเออขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ กางเกงในกางเกงในไม่ใช่แล้วกางเกงใน มานี่มานี่ มานี่มานี่มานี่ปารัตตะ <laughs> ไม่ใช่โอ้เพลงสมัยไหนเนี่ย มันไม่ใช่อะนาย โอ้กางเกงในโอ้กางเกงใน เป็นกางเกงในที่วุ่นวายมากนะครับ ขึ้นมานี่เออแหละอย่าอีเดียตอย่าอีเดียต กูสั่งให้ขึ้นมา ปล่อยไม่ได้เลยขึ้นมาขึ้นขึ้น ขึ้นมา อย่า ฟิน ไหนวะ ทางไหนอะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ที่ใส่อยู่ตรงไหนวะอ๋อทำไมตรงนี้มันมี โอเค Come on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  Bang Come on เออแล้วทำไมต้องถล่มด้วยวะ นี่ผมเล่นมานานมากแล้วเนี่ยอยากตัด part เหลือเกินแต่ก็ช่างแม่งเถอะ อุ้ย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  ไปต่อครับไปต่อครับอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ไอ้เจ้า Big มันอยู่ไหนเนี่ย มันลงไปข้างล่างเหรอวะสุดขนาดนั้นเลย นี่กูลงมาลึกมากอะเนี่ย กางเกงใน สีแดง เหมือนกางเกงในเพิ่งใส่ไปบ้าบินใครมาลากไปทางเดินของใครของมัน <coughs> นะครับยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น สั้นอย่างนั้น โอ้โห ต้องเขาบอกว่ามันเป็นท่อนไม้เดี๋ยวก่อนนะตกไหมไม่ตกโอเค โอเค เคพ่อ เออ ก็จะฉลาดนะครับ Come on โอ้นี่ผมเก็บได้26อันเหรอ เก็บหินเนี้ย26อัน และไอ้ที่ผมปล่อยร่วงลงไปคืออันนั้นก็คืออันที่27โอ้โห ไม่ได้ตั้งใจ ไอ้ Big ไอ้ Big ร้องเสียงหลงเลย Tiny นี่มันอะไรเนี่ย เฮ้ย what เว้ยจะนอนสกปรก Give me a pan back to me เอาเกงในกูคืนมานะครับ คุณไม่สามารถควบคุมพลังของมันได้หรอกนะฮะ มันมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่นะครับ Some element we shouldn't โอ้ขี้เกียจแปลแล้ว Talking about silly cell นะครับ คุยอะไรมากเรื่องนะครับ มาคุยกับแค่นี้ เอาชิบหาย สู้เหรอ เอาเฮียแล้วสู้ไง เอา สู้ไงวะ อย่างเงี้ยเหรอ อุ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนสู้ไง เดี๋ยวก่อน สู้ไง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเป็นหัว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  เดี๋ยวก่อนสู้ไง สู้ไง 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 เดี๋ยวก่อนสู้ไง ชิบหายละ โอ้ย ยังไงวะเนี่ย ไม่มีอะไรบ่งบอกเลยวะ โอ้ ยังไงอะ ยังไงวะ เอ ถ้ายืนตรงนี้ก็หลบได้ ไม่รู้นะ มั่ว อ้าว อ้าว อะไรวะ อ้าว ชิบหายแล้ว อ๋อ อาจจะสู้ไม่ได้ครับ ต้องวิ่งหนี วนๆ วนไปก็วนมา วนๆไปก่อน อ่าฮะ โอเค วนวนวน อยู่นี่ไอ้ Big ไอ้เฮีย Big มันรูด้วยเหรอวะ ว่าก็รูอยู่ไหนนะฮึ อุ้ยอุ้ยได้ยินเสียงคว้าง อ้าวกลับมาแล้ว ชิบหายชิบหายชิบหาย เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อพลังงาน เย้ ทิ้งอยู่บนสมอ อ๋อตัดแท่นพลังงานมันโอเค อย่า เข้าใจแล้ว แท่นพลังงานอ๋อเย่เย่ขึ้นมาไอ้ Big มานี่มาสู้กับกูนี่ ฮ่าฮ่า ไอ้เฮีย Big ไอ้เฮีย Big ไอ้เฮีย Big กูจะตายเดี๋ยวก่อนโอ้ไม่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  อุ้ย sorry อ๋อ โอ้ย ไปดิวะ แค่จัดการเสา ไม่กี่เสาเองง่ายๆ หรือเปล่าวะ แค่นั้นเอง มาแล้ว หลบหลังเสามันก็ได้นะ เด็ดนั่นแหละสุดยอดทีเด็ดนะครับ คุณคิดว่าจะทำลายฉันได้หมดงั้นหรือฮ่า ข้าจะทำลายเจ้าเอง ต่อไปเราก็ต้องทำลายเสาอีก3ต้นที่เหลือนะหรือว่า2วะ2มันมี3ต้นเอง นะครับไม่น่ายากมากนะ เนี่ยตอนนี้มันปาหินมันก็โดนในนั่นละ อย่างเงี้ยแหละตัดไปเรื่อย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 เย้ Be careful คุณกำลังทำลายสถานที่นะ คุณกำลังทำให้มันเกิด อาเพศนะครับ กูไม่สนนะครับมึงปาหินใส่กูทำไมล่ะ ถ้ามึงเลิกปาหินใส่กูเนี่ยกูจะหยุดนะครับผมแต่ด้วยตามที่มันเป็นเนื้อเรื่องของเกมนะก็ต้องจัดการให้สิ้นซาก ไอ้เฮีย Big ปาเฮียอะไรมา อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อยู่ตรงนี้แหละโอ้ยไม่ได้เลย ตัด ตัด ตัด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 ชิบหาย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  ช็อตช็อตช็อต ช็อต ช็อตล่วง เอาชิบหายแล้ว โอ้น้องพีระมิดเกิดการระเบิดเกิดขึ้นแล้วเอาชิบหาย ไทนี่ นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับรู้สึกว่าคลิปนี้จะแดกเวลากันเยอะแยะเหลือเกินนะฮะพบกันใหม่กับ part ที่ 6 ซึ่งเป็นด่านสุดท้ายนะ มาพบกันใหม่ครับท่านผู้ชมทั้งหลายกับ Tiny Big Grandpa Leftover ครับเจ้า Big จะจับเจ้า Big ได้หรือไม่นะฮะขโมยกางเกงใน จะเอาคืนได้หรือไม่พลังงาน อันยิ่งใหญ่ต้องมาความรับผิดชอบอันยิ่งยิ่งนะครับจุ๊บๆ bye bye บัวบัวแม่